สลด พลเมืองดีร้องปวีณา แม่พาลูกสาววัย 12 ปี ค้าประเวณีกับชายสูงวัยอายุ 60-70 ปีในหมู่บ้าน ครั้งละ 400-1,000 บาท ปวีณาประสาน พลตำรวจตรีวีระเดช เลขะวรกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย พันตำรวจเอกณัฐยาทองจันทร์ ผู้กำกับการสภ.ภูกระดึง จับแม่ดำเนินคดีแล้ว ฐานค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหา พร้อมออกหมายจับผู้ซื้อบริการและจับกุมตัวได้แล้ว 1 ราย เป็นเฒ่าหื่นวัย 70 ปี ตำรวจเร่งขยายผล จับผู้ซื้อบริการอีก 6 รายในวันนี้ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 พลเมืองดีแจ้งต่อนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ขอความช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 12 ปี ถูกแม่อายุ 31 ปี พาไปเร่ขายบริการให้กับคนในชุมชน ครั้งละ 400-1,000 บาท โดยเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ แม่เองก็ขายบริการทางเพศ เสพยาเสพติด และยังมีลูกชายคนเล็กวัย 2 ขวบ สามีเลิกกัน อาศัยรวมอยู่กับตายายในอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ซึ่งแม่มีนิสัยก้าวร้าว ชอบข่มขู่ยายเพื่อบังคับเอาเงินไปซื้อยาเสพค่ะ นางปวีณาจึงได้ประสานพลตำรวจตรีวีระเดช เลขวรกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย พันตำรวจเอกณัฐยาทองจันทร์ ผู้กำกับการสภ.ภูกระดึงจังหวัดเลย นางรัตนมณีหวดเสง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่บ้านเด็กหญิง ในวันที่ 16 กันยายน 2568 ทันทีที่ได้พบเด็กหญิง บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า แม่มีพฤติกรรมขายบริการทางเพศ เรียนจบป.6 และแม่ไม่ได้เรียนต่อ ให้ออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงน้องที่ยังเล็ก แม่พาหนูไปขายบริการให้กับคนในหมู่บ้าน มีทั้งในหมู่บ้านใกล้เคียงและในหมู่บ้านที่ตนเองอาศัยอยู่ โดยได้รับค่าขายบริการครั้งละ 400 ถึง 1,000 บาทค่ะ จากนั้นนางปวีณาได้ประสานพันตำรวจเอกณัฐยาทองจันทร์ ผู้กำกับการสภ.ภูกระดึง ให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมจังหวัดเลย พาเด็กหญิงและยายเข้าแจ้งความที่สภ.ภูกระดึง ก่อนส่งเด็กหญิงเข้ารับการคุ้มครองสวัสดิภาพที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเลย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูกระดึง ได้สอบสหวิชาชีพวันที่ 19 กันยายน 2568 เด็กหญิงให้การชัดเจนว่าแม่จะพาไปส่งให้กับลูกค้าที่โรงแรมและรับเงินทุกครั้งพร้อมกับรอรับกลับบ้าน โดยมีผู้ซื้อบริการ 7 ราย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับและจับกุมตัวแม่มาทำการสอบสวน ให้การรับสารภาพอ้างว่าต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ และล่าสุด วันที่ 25 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูกระดึงได้รวบรวมพยานหลักฐานไปขอศาลออกหมายจับผู้ซื้อบริการวัย 70 ปี ในข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน 13 ปี และจะเร่งติดตามตัวผู้กระทำผิดที่เหลือมาดำเนินคดีทุกรายโดยเร็วค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยถ้าเด็กดูแล้วมีผ่านการ ร่วมประเวณีมาจริงถ้าแพทย์ระบุเห็นว่าจากการตรวจร่างกายแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเด็กเนี่ยผ่านการร่วมประเวณีมาก็ซึ่งน่าเชื่อกับปากคำเด็กนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ออกหมายจับแล้วก็จะคุมตัวดำเนินคดีซึ่งโทษค่อนข้างสูงอยู่นะฮะในการร่วมประเวณีเด็ก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โทษตั้งแต่7 ปีถึง 20 ปีนะครับ
20 กว่าปี ค่ะ
ครับผมครับก็ในส่วนนี้แต่ส่วนจะเป็น
ค่ะ
ร่วมกับแม่เด็กในความผิดฐานค้ามนุษย์ในฐานะผู้สนับสนุน หรือไม่ยังไงนั้นเราก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะดูในพฤติการไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับดูพฤติการไปอีกทีหนึ่งก็คงจะเร่งรัดดำเนินคดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าก็ดำเนินคดีหมดเด็กยืนยันตัวบุคคลใดก็คงต้องดำเนินคดีบุคคลนั้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณมากค่ะท่านผู้กำกับวีระเดชตอนนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
วันนี้ทราบว่าออกหมายจับสามารถจับกุมได้รายหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เป็นมารดาครับมารดา
มารดาออกไปแล้วนะคะแต่วันนี้กำลัง
ใช่
จะออกอีกรายหนึ่งค่ะ
ดูใช่ เดี๋ยวกำลังเร่งรัดถ้าออกก็คงต้องออกพร้อมกันหมดนะฮะ
ค่ะ
ออกพร้อมกันหมดที่ในส่วน
งั้นเดี๋ยวท่าน ค่ะค่ะ ท่านผู้การ
ที่เด็ก ยืนยัน
ค่ะงั้นก็ขอบคุณมากเลยค่ะท่านผู้การเพราะว่าเรื่องนี้เราจะได้ประชาสัมพันธ์กันนะคะ
ครับ
ถ้า ไม่ว่าจังหวัดใดนะคะ
ครับ
ถ้าใครกระทำความผิด นะคะไปซื้อบริการทางเพศเด็กเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีนะคะเราจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันนะคะค่ะ
ครับผมครับก็แต่ในเบื้องต้นนี่ก็เนื่องจากว่าผู้เสียหายเป็นเยาวชน
ค่ะค่ะ
นะครับก็มีพรบเด็กเขาคุ้มครองอยู่ทีนี้ในส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องขออนุญาตว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ก็เลยผมไม่ได้พยายามเปิดเผยอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันจะกระทบ
ค่ะค่ะ ใช่ถูกต้อง
ต่อสิทธิ์ของเด็กครับ
ค่ะถูกต้องค่ะอันนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเด็กชื่อเด็กและแม่เด็กแม้แต่แม่เด็กเราก็ไม่พูดแต่เราต้องการที่จะเห็นว่า
ใน ประเด็นนี้ครับ ครับ ครับ ครับผมครับ
กระบวนการค้ามนุษย์หรือการซื้อบริการทางเพศเด็กเนี่ยนะคะก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะ
ครับ ครับผมครับครับซึ่ง
แล้วก็ท่านผู้กำกับ ณัฐยาผู้กำกับภูกระดึงก็ทำงานดีมากค่ะก็ขยายผลไปเรื่อยแล้วท่านก็ขอบคุณท่านผู้กำกับการพลตำรวจตรีวรเดชด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะที่ขยายผลแล้วก็จะดำเนินการตรงนี้ค่ะนั่นก็อยากที่จะให้เป็นตัวอย่างและบรรทัดฐานให้กับ
ครับ
ประชาชนนะคะทั่วประเทศนะคะ
ครับผมครับ
ที่ถ้าเห็นเบาะแส วันนี้อันนี้เคสนี้ก็เป็นเคสที่พลเมืองดีแจ้งเบาะแสมาที่มูลนิธิปวีณาค่ะ และเดนก็ประสานกับท่านผู้กำกับทันทีแล้วก็ประสานท่านผู้บังคับการนะคะแล้วก็ทางพมจ.ด้วยขณะนี้เด็กก็อยู่ในความดูแลกับพมจ.
ครับ ครับผมครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะคะคุณรัตน
ครับ
มดีค่ะค่ะแล้วอย่างนี้การขยายผลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะท่านผู้กำกับการ
ครับ ครับก็ตอนนี้กำลังเร่งรัดนะครับก็ เร่งรัดดำเนินการขยายผลผมก็ให้พนักงานสอบสวนในส่วนของกองบังคับการซึ่งเป็นผู้กำกับสอบสวน
ค่ะ
ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์การทำงานค่อนข้างสูงนะครับเป็นพนักงานสอบสวนระดับพันตำรวจเอกนะครับที่เป็นผู้กำกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และส่วนหนึ่งก็ใช้ในส่วนของการสืบสวนเนี่ยไปขยายผลเกี่ยวกับเรื่องในด้านมิติของ นิติวิทยาศาสตร์ไม่ว่าเรื่องการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆเพื่อจะดู
ค่ะ
รายละเอียดว่าเหตุเกิดที่ใดเมื่อใดนะครับแล้วก็อยู่ในเขตอำนาจการสอบสวนของที่ใด
ค่ะค่ะ
ก็ให้พยายามให้ทำให้คดีรัดกุมที่สุดนะครับเพื่อนำตัวผู้ผิดมาลงโทษตามกฎหมายครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผู้บังคับการ
ครับ
นะคะท่านพลตำรวจตรีวีระเดชนะคะแล้วเดี๋ยวท่านจะโทรกลับอีกนะคะอีกวันสองวันถ้ามีอะไรโทรหาได้ตลอดเวลาเบอร์นี้นะคะ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตาภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน